ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ທັກທາຍສະບາຍດີເນາະພີ່ນ້ອງ ທັກທາຍສະບາຍດີ FC ເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບພໍ້ກັບນ້ອງກ້ອງອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຫຼັງຈາກນ້ອງກ້ອງບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບໄປເປັນເວລາ 2 ວັນພີ່ນ້ອງ <laughs> ຫຼັງຈາກບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບເປັນເວລາ 2 ວັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍເລີຍພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ນ້ອງກ້ອງຈະມາຖ່າຍຄລິບກັບຄອບຄົວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼັງຈາກນ້ອງກ້ອງບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບກັບຄອບຄົວດົນໆ ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບກິນເຂົ້າກັບຄອບຄົວເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກໍເລີຍ ເອື້ອຍກໍເລີຍໄດ້ຕົ້ມໄກ່ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ຂ້າໄກ່ເນາະ <coughs> ໄດ້ຕົ້ມໄກ່ພີ່ນ້ອງ
ໃສ່ໝໍ້ໜຶ່ງເນາະ
ຕົ້ມໄກ່. ດຽວເຮົາຈະມາຊົ່ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕົ້ມໄກ່ຊົ່ວກິນເຂົ້າແລງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຂົ້າແລງກັບຄອບຄົວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕົ້ມໄກ່ແຊບໆ ພີ່ນ້ອງ ເຮົາຈະມາຕົ້ມຊົ່ວເນາະ
ຊີມເນາະ.
ຕອນນີ້ເອື້ອຍກຳລັງ
ຈະມາແຊບ
ປິດໝາກພິກຢູ່. ສະບາຍດີນະຕິລະ.
ສະບາຍດີ.
ໂອ້ ຫົວຍອງ ສະບາຍດີ.
ດຽວເຮົາກຳລັງຈະມາກຽມເຮັດກິນ ກິນເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກິນເຂົ້າເຢັນ ຫຼືວ່າເຂົ້າແລງຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. <laughs> ກິນເຂົ້າກັບຕົ້ມໄກ່ ຊົ່ວໄກ່ພີ່ນ້ອງ. ດຽວນ້ອງກ້ອງຈະມາຖ່າຍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະ ຊົ່ວໄກ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕົ້ມໄກ່.
ກິນໃຜກິນມັນເນາະ.
ນີ້ ປາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄວັນອຸ້ມຖີບ ປາທີ່ໂທ້
ປາຂາໄຫຼ
ຕົ້ມໄກ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ເດ້ ໂຄມບໍ່ມີເນາະ.
ມັນໄດ້ໂຄມຢູ່ຕາລອດ.
ເອົາມາ ປ່ຽນເອົາມາໃສ່ນີ້ນະ.
ວິທີຊີມເລີຍ.
ນີ້
ວິທີຊີມ.
ນີ້ຄືຕົ້ມໄກ່ເຮົາພີ່ນ້ອງ ນີ້ ຕົ້ມໄກ່ເປັນໂຕພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຕົ້ມໄກ່ເປັນໂຕກິນ. ຕີນມັນ ຕີນມັນໜຶ່ງໃຜເອົາ ບໍ່ຊອງ ພີ່ນ້ອງ.
ຈ້າງ ຢູ່ຊື່ໆຢູ່.
ຈ້າງບໍ່?
ມັນບໍ່ເຂົ້າປາແດກພໍດີເດ້ຕີນນີ້.
ຕາມ ຕາມ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຕົ້ມໄກ່ເປັນໂຕແຊບໆໂລດ. ແລ້ວຕົ້ມສຸກໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຣີວິວໄກ່ໃນໝໍ້.
ເບິ່ງໃນມື
ໄກ່ກໍຕົວແນ່ໆ
ໄກ່ຕົວນີ້ນ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາມາ.
ຕົວໃຫຍ່ແລ້ວກິນ.
ເອົາຕົວມາ ສີກໄກ່ກ່ອນພີ່ນ້ອງ.
ອີພໍ່ເຈົ້າບໍ່ຈີກປາກ ອອກມາ ເຈົ້າບໍ່
ໄກ່ເປັນໂຕ.
ຈີກໆ ບາດນີ້
ເຮົາຈະຫາການຈີກກັນ
ຈີກອອກເປັນຂາກ່ອນ
ຈີກເປັນຕອນເປັນຕອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມັນຈະເຫາະ ມັນຈະບໍ່ເຫາະ.
ສີກໄກ່ ຊົ່ວໄກ່ນະ ກິນແລງ.
ຮະ?
ບໍ່ເປື່ອຍ
ເປື່ອຍຢູ່ບໍ່?
ເປື່ອຍບໍ່ປານໃດ.
ມັນບໍ່ຢາກເປື່ອຍປານໃດ.
ມັນຫອມ.
ปึ๊บ
วิธีซีอยากเขาไปปาก
น้อยๆก็จ่อไข่
น้อย ไก่มันกระด้างนะ บ่แม่นเอาไก่ตัวใหญ่
มันหอมพี่น้องเอ้ย
มันเป็นไก่แนวใหญ่เพิ่นมันสิใหญ่
ไก่บ่เปื่อย
อืม
เปื่อยบ่คักไก่เปื่อยบ่คักมันจีกเนี่ย
อันนี้ฉัน
พ่อบ่สำนึกเลยหน้าตามันครับ
โอ้ยอยู่บ่ได้ว่ะ
ว่ามันเลย
จิกแล้วไหมเหรอ
เย็นก่อน
หืม
หมดงามมึงคือเรื่องก่อน
กำลังสีกอยู่พี่น้องเอ้ย
ไปเตี้ยงก่อน
โอ้ยเฮ้ย
นี่
ใส่ฉันไปก็ยังจางอยู่
นั่งสีเฮ็ดกินสิกินข้าว เบิ่งหมู่มาเพราะเฮ็ดครัวกินเพื่อนน้องก้องก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเราบ่มีบ่อนเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเราก็มาเฮ็ดในเตียง พวกเพื่อนก็พวกมันเปื้อนพี่น้องเอ้ย ยามฝน
มันบ่เปื่อยจีกเนี่ยอ่ะ
ไก่ก็ตัวน้อยๆก็พอดีกินคาบหนึ่งพี่น้องเอ้ย
มันฮ้อน
มันบ่เปื่อยมันจีกเนี่ยอ่ะ
เราต้มบ่เปื่อยปานใด
มันด่วน มันอยากแห้ง
เราจี้หมักพริก ป่นใส่
อันเธอโขกตับหมด
พี่น้องเอ้ย
ลูกตา
เอามาเลย
นี่
โอ้พระเจ้ามัน
ให้ใช่
เด้
สัวไก่กินแลงแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวขอมาใส่ข้าว
พุ่นน่ะ มันฮ้อนเนาะ
เฮาสัวเฮาก็สิจีประมาณนี้แหละเนาะ
อันนี้ก็คือผักหอมเอ้ยเจ๊ มีผักหอมเดี๋ยวเราจะใส่ ไก่ก็เลี้ยงเองพี่น้องเอ้ย ยามมันบ่มี ให้กิน
โอ้ยเอาออกเด้อ ไก่บ่เปื่อยจีกลำบากจีกยาก
นี่กำลังฮอดขั้นตอนที่จะมา ตำแจ่ว
อืมอิหยังคือ
ตำแจ่วพี่น้องเอ้ยเราจะตำใส่
มันก็สิบ่ค่อยละ
ใส่พริกป่นเนาะหอม
ถ้ามี
คนมันฮ้อง
พริกป่นหอม
บ่มีหยังดิ
อันนี้เราบ่มีพริกป่นพี่น้องเอ้ย นี่ ใส่ผักหอมก่อนพี่น้อง <coughs> มีผักแพรวแล้วก็ผักหอมบัวพี่น้องเอ้ย
หอมจีน
ผักหอมจีนแล้วก็ผักหอมเปรย์เนาะ
โอ้คักขนาดนั้น
ซอยผักหอมพี่น้องเอ้ย
นี่คือเชฟ <laughs>
พอน้องก้อง
อืม
คน
เนี่ยอ่ะ
3-4คนเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย เฮ็ดข้าวกินเนาะ หลายคนมันก็แล้วไวพี่น้องเอ้ย อันนี้ผักหอมเราที่เราจะใส่
นี่ โอ้อร่อยขนาดนั้น
มา
นี่คือใส่
แม่ตะเกาป้าน้ำเย็นก่อน
กำลัง โรยใส่พี่น้องเอ้ย นี่
มาเบิดทันที
มันบ่มาอาจได้พอ
มากแล้ว
มันสุกเบิดทันที
สีไก่ตอนนี้
เจ๊บ่
ขั้นตอน แล้วแหละพี่น้องเอ้ย เอา ใส่ กดลงกดลง พี่น้องเอ้ย แซ่บๆเหมือนกัน
นอนแล้วบ่โหแก
มันบาด นี่ กดลง
ไปล้างน้ำ
นี่ป้าพี่น้องเอ้ย จับมือออกจับมือ แซ่บๆโลกโอ้ ป้าพี่น้องเอ้ย
หน้าตาก็สิประมาณนี้
สัวไก่เฮา กินแรง รสชาติเป็นจั่งใด คักอยู่บ่ น่าจะแซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย แฮะเจ้าแม่นเละเลย
เพิ่นน้ำปลาข่อยบ่ว่า
ก็แซ่บอยู่
ชีมบ่ว่านะ
รสชาติพี่น้องเอ้ยหน้าตา
ชีมเบิ่งเอ้า
มามามา
กินจะได้ก็คือเจเหลวกินแล้วหิวนอนบ่
อยู่หน้ากล้องต้องว่าแซ่บเลยจะได้ก็ได้
นี่เนาะ
มิน
เราก็ได้ขั้นตอน
ก็ไม่
มินกะปิโอ้
ตัก ขั้นตอนตักเลยพี่น้องเอ้ย ตักใส่ถ้วย
อย่าสู้เด้ให้ตั้งใจหมออันนี้สั่ง จ้องบ่ได้มาจ้องนะ
ยังมัน สัวไก่เฮา เดี๋ยวถ้าเบิ่งขั้นตอนกินพี่น้องเอ้ยพี่น้อง ตอนนี้เราก็ได้ขั้นตอนกินแล้วมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
อืม กินข้าว จ้ะ
กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย สัวไก่ นี่ กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย
อืม
แซ่บๆนำกัน
แม่ก็ไปกินเขา
ไม่กินก็ยังบ่
เดี๋ยวน้องของได้ให้ พ่อแม่กินก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าเราบ่มีขากล้องเนาะ
โอ้โห
เราก็บ่จัก
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน ข้าวกับซั่วไก่ยามแลง
โอ้ แข้งสมาร์ทคอร์กันค่ะ มันเป็นกินแบบค่อย
แซ่บแซ่บ
เอามา เป็นแบบ
มาพี่น้อง มากินข้าวนำกัน ข้าวกับซั่วไก่
มาพี่น้องมาแซ่บแซ่บ
แซ่บๆเหมือนกันเด้อพี่น้องเอ้ย กล้องมึงขากล้อง ไม่เอาอะ ข้าวกับซั่วไก่
บ่เผ็ดกินพริกน้ำ
เฮ้ยเขาจะกินเผ็ดกับกะปิเลย แซ่บพี่น้องเอ้ย เฮ้ยเสือ แม่จะกินซั่วไก่
อ๋อ
อาหารแซ่บพี่น้องเอ้ยซั่วไก่เฮาเนาะ พี่น้องเอ้ย ซั่วไก่
เราก็ไม่รู้
กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา กับครอบครัวพี่น้องเอ้ย หลังจาก น้องก้องมาถ่ายคลิป กับพ่อแม่ไปโดนโดนพี่น้องเอ้ย บ่ได้แล้วบ่เป็นเดือน
มันก็แม่
ได้เป็นเดือนหนึ่งเดือนปลายพี่น้องเอ้ยน้องก้องไปถ่ายคลิปเนาะ เดี๋ยวน้องก้องไปถ่ายคลิปผู้เดียวแล้วก็ กับเอื้อยกับพี่อ้ายพี่น้องเอ้ยเนาะ กับพ่อแม่น้องก้องบ่ได้ค่อยถ่าย เพราะว่า พ่อแม่ก็บ่ได้ค่อยออกไปไสช่วงนี้พี่น้องเอ้ย เนาะเวียกงานก็เฮาก็บ่ได้เฮ็ด มันจะถ่ายแต่เกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย ก็น้อยเฮาก็จะเกี่ยวข้าวล่ะ
เนี่ยลูก
เป็นหยังมันหยอดใส่ร้าน มามา
ไม่
แล้วเอากล่องกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ตอนนี้เนี่ยน้องก้องก็เลยกินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยเหลือแต่แม่เนาะกินนำหลังหมู่พี่น้องเอ้ยขาเอาหลานก็เลยอิ่มก่อน อิ่มนำหลังหมู่พี่น้อง แซ่บพี่น้องเอ้ยเนาะ แซ่บจะได้แม่แซ่บอยู่บ่
เนี่ย
ป้าหลังจาก พี่น้องบ่ได้เห็นหน้าพ่อแม่ดนพี่น้องเอ้ย ເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ສະບາຍດີເດີ
<laughs> ກຳລັງສະບາຍດີເນາະພີ່ນ້ອງ. ດຽວນ້ອງກ້ອງກໍຍັງພະຍາຍາມຕັ້ງໃຈຊິຖ່າຍຄລິບຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກຳລັງຊິປັບຕົວປັບໃຈມາ ກັບມາຖ່າຍຄລິບຄືເກົ່າອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຳລັບຄລິບນີ້ນ້ອງກ້ອງຈະຂໍຈົບພຽງສ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສຳລັບກິນເຂົ້າຍາມແລງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນ້ອງກ້ອງກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ່າຍຈັກເລັກຈັກນ້ອຍ ພໍໄດ້ໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມັກຄລິບນີ້ກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຂົ້າມາຕິດຕາມນ້ອງກ້ອງແດ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຊ່ອງນ້ອງກ້ອງຕອນນີ້ກໍຍັງຄົນຕິດຕາມຢູ່ເທົ່າໃດ 100 ກວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ 100 ກວ່າເນາະ ກະຜ່ານແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ໃດກະຊ່ອຍກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຊ່ອຍນ້ອງກ້ອງແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຊ່ອງນ້ອງກ້ອງກໍຈະໄດ້ຜ່ານພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈະຜ່ານຄົນຕິດຕາມເລີຍເນາະ ຮອດ 1000 ແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ຊ່ອງນ້ອງກ້ອງກໍ 887 ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຮອດ 1000 ກໍຜ່ານພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ຝາກແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ສະບາຍດີ ຕອນນີ້ກໍກິນແລ້ວເລີຍພີ່ນ້ອງ. ອີ່ມຄັກຂະໜາດ.
ອີ່ມບໍ່?
ແຊບ ແຊບ. ໂອ້
ຍັງເຫຼືອເທົ່າແມ່ເນາະ ກິນນຳຫຼັງໝູ່.
ແມ່ ຍັງແຕ່ແມ່ນີ້
<laughs> ຄືແມ່ລາວເປັນຄົນທີ່ຈະກິນເຂົ້າຊ້າແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກິນເຂົ້າອີ່ມນຳຫຼັງໝູ່ຕະຫຼອດບາງເທື່ອພີ່ນ້ອງ. ໄປ ພົບກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ສະບາຍດີ.
ບໍ່ມີແຕ່ໝາ.